วันเจกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะ ชั้นป .1/1 ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพบกับ teacher แป้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ชั้นป .1 นะคะ ในวันอังคารที่ 3 สิงหาคม พศ 2564 นะคะ เจอกัน teacher แป้งเจอกับ teacher แป้งนะคะ ในคาบที่ 6 นะคะ เวลาบ่าย 2:40 ถึงบ่าย 3:20 นะคะ ก่อนอื่นให้เด็กเตรียม แบบฝึกหัดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ รวมทั้ง ดินสอแล้วก็ยางลบขึ้นมาด้วยนะคะ เตรียมขึ้นมาเลยนะคะ ระหว่างรอ โอเคไหม เตรียมขึ้นมาหรือยังคะ เตรียมขึ้นมาแล้วใช่ไหมลูก ให้นักเรียนเปิดไปที่ หน้าที่ 40 นะคะ เห็นไหมหน้า 40 เห็นไหมคะ หน้าที่ 40 นะคะ ในหน้านี้ลูกเขาจะให้เด็กๆนะลูก ทำใบงานนะคะ โดยให้เด็กๆวาดภาพ เห็นไหมคะ ให้วาดภาพตัวเองนะคะ ลงไประบายสีสวยๆนะคะ อย่าเพิ่งทำก็ได้นะคะ ฟังคำสั่งก่อนหรือว่าหยุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ เวลาที่เชอร์บอก เขาจะให้เด็กๆแนะนำตัวเองโดยการวาดภาพตัวเองลงไปนะคะ แล้วเด็กๆก็หัดแนะนำตัวเอง Hello I am สมมุติ teacher ยกตัวอย่างเป็น ใครคะนี่ สะกดพร้อมกันซีกออาวกาวกาวไม่โท เก้า หอนออาหนาหนาไม่โทหน้าอ่านรวมกันว่าก้าวหน้า Hello I am ก้าวหน้า เห็นไหมคะยกตัวอย่างเป็นก้าวหน้า อาจจะเป็น Hello I am idea Hello I am ภูผา แบบนี้นะคะ ให้เด็กเติมชื่อเล่นเด็กๆลงไปนะลูก ใครเขียนชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษได้ก็เขียนนะคะ ใครเขียนไม่ได้ก็ เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ นะคะ ลืมกันหรือยังคะชื่อเล่น ลืมหรือยังลูกปิดเทอมนาน ปิดเรียนนานไปหน่อยลืมหรือยังคะ เขียนลงไป นะคะ เป็นการแนะนำตัวเองนะคะว่า สวัสดี ฉันชื่อ ก้าวหน้า สวัสดีฉันชื่อนุชอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เด็กๆหยุดก่อนนะลูกเมื่อเสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไปนะคะหน้าที่ 41 ในหน้านี้นะคะ teacher จะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วยนะคะ เราเรียนมาแล้วแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่ 1 you and me นะคะโดยเด็กๆนะคะต้องรู้ก่อนเลยว่าที่เราเรียนมามีคำอะไรบ้างลูก Hi Hello อะไรอีกคะ Good morning Good afternoon อะไรอีก Good evening หลายๆอย่างนะลูกเด็กๆจำได้ไหมคะ ในหน้านี้ค่อยเด็กฟังนะคะดิฉันจะพาอ่านหนึ่งรอบแล้วชี้ไปพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่เด็กจะได้จำได้นะลูกนะว่าคำนี้อ่านว่าอะไร ข้อ 1 Hi กับ Hello เห็นไหมคะ แล้ว teacher แป้งให้เด็กๆวงกลมคำว่าฟังดีๆนะ Hi อยู่ตรงไหนคำว่า Hi ตรงไหนคะ ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ โอเค ข้อที่2เป็นชื่อคน คนแรกชื่อว่าแอนเห็นไหมคะแอน คนที่สองชื่อว่าแจนเห็นไหมลูก แอนกับแจนเห็นไหมคะ เห็นไหม Teacher ให้เด็กๆนะคะ วงกลมคำว่า แจน ใครชื่อแจนวงกลมลูกคำไหนที่เขียนว่าแจน ข้อนี้อาจจะยากสำหรับเด็กๆนะคะแต่ให้เด็กๆฟังแล้วทำไปพร้อมกับ teacher แป้งหรือจะทำได้นะคะลูก เห็นไหม บางคำนะลูกภาษาอังกฤษมันอ่านได้หลายแบบนะคะชื่อคนอย่างเงี้ยมันอ่านได้หลายแบบนะคะ อาจจะเขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกันก็ได้นะคะในข้อนี้คำนี้นะคะ J A N นะคะอ่านว่าแจนนะคะ เขาชื่อแจนให้เด็กๆวงกลมก่อน แล้วข้อที่3นะคะ เอาดินสอไปชี้ N A T Nat N A T Nat P A T Pat P A T Pat เห็นไหมลูก Nat กับ Pat ให้เด็กๆวงกลมคนที่ชื่อว่าแพท เห็นไหมคะ วงกลมชื่อแพทนะ teacher ไม่ทำให้ดูนะคะเด็กๆต้อง ฝึกคิดฝึกฟังถ้าเด็กๆไม่ฟังเด็กๆจะทำไม่ได้ ต่อไปข้อที่ 4 T I M Tim T I M Tim T O M Tom T O M Tom ในข้อนี้ให้เด็กๆวงกลม คนที่ชื่อทอม คำไหนที่เขียนว่าทอมคะคำนี้หรือคำนี้เขียนลงไปค่ะวงกลมเลย T O M Tom วงกลมเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5ข้อที่ 5เขากำหนดมาให้2คำมีคำว่า goodbye กับคำว่า good morning goodbye good morning นะคะ ให้เด็กๆวงกลมคำว่า good morning good morning ได้ไหมคะ วงกลมเลยคำไหนเขียนว่า good morning ไม่บอกนะเด็กต้องฟัง ฟังตอนที่เชิดสอนนะคะมันจะทำได้ ให้เด็กพลาดแม้แต่นิดเดียวเห็นไหมอ่านไม่ออกเด็กๆอ่านเด็กๆยังอ่านไม่ออกหรอกลูกแต่ให้ฟังแล้วจำว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะคะ เปิดไปข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังและขีดเครื่องหมายถูกลงหน้าข้อ A เด็กๆเห็นตัว A ไหมลูก A เล็กนี่เห็นไหม กับข้อ B นะคะ ว่าข้อไหน teacher จะอ่านข้อไหนนะคะ teacher จะอ่านคำไหนฟังดีๆนะลูกนะ ข้อที่ 1 เห็นไหม อันนี้คือ Hi Tom เห็นไหม T O M Tom Hi Tom เห็นไหมคะ ข้อที่ 2 เป็น Hi P A T Pat Hi Pat ข้อนี้ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกที่คำว่า Hi Pat เห็นไหมลูก Hi Pat เห็นไหมคะ อ่ะโอเคนะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง Hello P I M พิม P I M พิม ข้อ B Hello J A N E Jane Hello Jane ข้อนี้ให้เด็กขีดเครื่องหมายถูกที่หน้าคำว่า Hello Jane เห็นไหมคะ ง่ายไหม ข้อที่3 teacher แป้งบอกแล้วว่ามันไม่ง่ายมันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะลูก มันไม่ง่ายเลยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ฟัง ข้อที่3นะลูก เด็กๆต้องดูดีๆนะคะ ข้อที่3ข้อ A Good morning Miss Anna เห็นไหม Good morning Miss Anna เห็นไหมคะ ข้อที่2ข้อ B Goodbye Miss Anna อ่ะ Good ขออภัยค่ะ ข้อ B นะคะ Goodbye Miss Ann เห็นไหมมีตัว A อันนี้เป็น Anna นี่เป็น Ann เฉยๆให้เด็กๆขีดตรงหน้าคำที่บอกว่า Goodbye Miss Ann เห็นไหมคะ เห็นเนาะโอเค ไปหน้าต่อไปแล้วนะ อ่ะ หน้าต่อมาเห็นมาดูนะคะ อ่ะ ให้นักเรียนฟังและแสดงท่าทางตามที่ได้ยินนะคะ teacher จะบอกว่าแต่ละคำมันแปลว่าอะไรนะคะคำที่หนึ่ง stand stand up แปลว่าอะไรลูก stand up เวลา teacher สรรหรือ teacher อะไรมาสอน teacher ภาษาอังกฤษมาสอนเขาบอกว่า stand up please แปลว่าอะไรลูก stand up คือคำว่า ยืนขึ้น หรือลุกขึ้นนะคะ stand up โอเคไหมคะ โอเค ส่วนคำที่สอง come here come here แปลว่าอะไรคะ มานี่สิเด็กอาจจะเติมชื่อลงไปข้างหลังเห็นไหมลูก เห็นไหมที่เขาให้เติมชื่อลงไป อาจจะเป็น come here เอย่า เอย่ามานี่สิ เอย่ามานี่หน่อย ประมาณนี้นะคะ โอเคไหม เอาใหม่ลูก stand up แปลว่าอะไรคะ ยืนขึ้น come here แปลว่า มา นี่ มานี่หน่อย มานี่สิ ประมาณนี้อ่ะคำที่สามข้อสาม open the book Open แปลว่าอะไรลูก Open แปลว่าเปิด The book แปลว่าอะไรลูก book แปลว่าอะไรลูก หนังสือเขาบอกให้เด็กเปิดหนัง สือ โอเคไหมคะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะแป๊บหนึ่งนะลูก รอเพื่อนก่อนนะ เพื่อนไม่ทัน เขียนหน้าเสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้ว ลูกมา คำต่อไปนะคะเด็กเห็นไหมลูก คำต่อไปนะคะ อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะนะลูกนะแป๊บหนึ่งนะคะ คำต่อไปคือคำว่า close the book นะคะแปลว่า close แปลว่าอะไรคะปิด the book แปลว่าหนังสือถ้ารวมกันเป็น close the book นะคะเป็นการปิดหนังสือนะคะต่อไปข้อที่5ข้อที่5ลูก ข้อที่5 listen carefully เห็นไหมคะ แปลว่าตั้งใจฟังหรือฟังอย่างระมัดระวัง นะคะ เอาง่ายๆคือตั้งใจฟังคือให้เรามีสมาธิในการฟังนะคะ ต่อไปข้อที่6เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูกแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ อ้าว เด็กๆเขียนคำแปลขึ้นข้างบนนะคะ ตัวสีแดงให้เด็กเขียนด้วยนะ จะได้อ่านได้ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เขียนก่อนนะคะ เขียนรอ teacher เสร็จหรือยังคะ เขียนตัวสีแดงด้วยนะ เห็นไหม เขียนคำแปลลงไปด้วยนะลูกนะ แต่ละข้อ หยุดไว้ก็ได้ลูก หยุดไว้เขียนนะคะ เชื่อขอเวลานอกแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ มาแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเปิดไปหน้าต่อไปนะคะ ในหน้านี้นะลูก เขาจะให้เด็กๆนะลูกโยงเส้นจับคู่นักเรียน นักเรียนในหนังสือเรานี่แหละที่เราอ่านมาแล้วใครชื่ออะไรบ้างนะคะ เด็กๆดูลูก คำอ่ะ คนเนี้ย ในหนังสือเราเขาชื่อว่าเจน เห็นไหมคะ เขาชื่อว่าเจน เราก็โยงไปหาชื่อเขาเห็นไหมคนเสื้อสีม่วงนะเขาชื่อเจนก็โยงไปหา ชื่อเขานะคะ คนเสื้อสีเหลืองผมสั้นเนี่ยเขาชื่อว่าแพท เห็นไหมลูก P A T Pat เห็นไหมคะโยงไป แล้วทีนี้ T I M Tim เห็นไหมคะ T I M Tim เห็นไหม ผู้หญิงผมสั้นเสื้อสีม่วง เห็นไหมคะ ต่อไป T O M Tom คนไหนทอม อ๋อ ไม่ใช่นะลูก T I M คือทิม ทิมคือคนไหน ทิมคือ คนนี้ผู้ชายคนนี้ลูกชื่อทิม แต่แอนคือผู้หญิงคนนี้ผมสั้นสีม่วงขออภัยค่ะ teacher เริ่มตาลายแล้วนะคะ ตรงนี้เห็นไหมโยงตามนี้ ส่วน T O M ดิฉันไม่ได้โยงมาให้คือทอม ทอมก็คือผู้ชายคนนี้ลูกผู้ชายเสื้อสีเหลืองอันนี้เด็กโยงให้ teacher แป้งหน่อยนะคะ โยงให้หน่อยค่ะ โยงผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้ลูกไปหาคำว่าทอมเห็นไหม โอเคนะ โอเคแล้วเปิดหน้าต่อไปนะลูกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ หน้านี้นะคะ จะเป็นการให้เด็กนะลูกฝึกทักทายกันนะคะ กับบทสนทนาใครมีพี่อยู่บ้านมีไหม หรือมีเพื่อนอยู่บ้านหรืออาจจะทักทายกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ฝึกทักทาย Hello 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 แล้วก็ชื่อตัวเอง Hello ใคร ชื่อตัวเองนะคะ ก็ใส่ชื่อตัวเองลงไปที่จริงตรงนี้ลูกมันเป็นเพลงนะคะ แต่ teacher จะให้เด็กรู้เฉยๆนะคะ ว่าคำนี้แปลว่าอะไรใช้ทักทายอะไรนะคะ เด็กดูนะ Hello คือคำทักทายภาษาอังกฤษอีกหนึ่งคำนะคะ อาจจะเป็น Hello idea Hello ก้าวหน้า Hello spy ก็เติมชื่อลงไปเดี๋ยว Hello กับใครนี่เติมชื่อลงไป ส่วนคำข้างล่างอ่านว่าอะไรคะ Goodbye เห็นไหมคะ Goodbye Goodbye ใครดีGoodbye teacher แป้ง Goodbye หลี่เผิง โอเคไหมคะ เติมชื่อลงไปง่ายๆ ลูกเรายังไม่เรียนยากนะคะ ต่อมาดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ 43 หน้าที่ 43 นะคะ เหมือนเดิมลูกคำง่ายๆที่เราเรียนมาแล้ว Goodbye หมายถึงการอะไรคะ การที่เรา ต้องจากลากัน เช่นเอ้ยลากัน แยกย้ายกันกลับบ้าน นะคะ หรือว่าแยกย้ายกันไปนั่นไปนี่ไปที่ต่างๆนานาที่ไม่ได้ไปด้วยกันสมมติว่ามาโรงเรียนด้วยกัน เด็กจะกลับบ้าน เด็กก็ทักทายเพื่อน goodbye อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โดยที่ถ้าจะให้เด็กๆเขียนนะคะ เห็นไหมเขากำหนดคำมาให้ goodbye เด็กๆก็ต้องมาเขียนใน บรรทัดนะคะ โดยห้ามออกนอกเส้น ดูดีๆว่าตัวไหนเต็มบรรทัดตัวไหนครึ่งบรรทัด โอเคไหมลูก อย่าเขียนมั่วนะ คำในนี้มันอาจจะไม่ตรงนะลูกเดี๋ยวทำให้มันตรงนะคะ ต่อไปคำว่า H E L L O hello เด็กก็มาเขียนลงไปนะคะ เป็น hello hello ต่อไป H I hi เด็กๆก็มาเขียนลงไปนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ โอเคนะ มาดูคำนี้มาดูหน้านี้ง่ายอีกแล้ว หน้านี้นะคะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำที่เหมือนกัน เดี๋ยวดิฉันจะพาอ่านทีละคำนะคะคำที่หนึ่ง อ่านว่าเจน เจนเป็นชื่อคนนะลูก เจนก็ต้องโยงไปหาเจนเห็นไหมชื่อเขาเหมือนกันเลยคำเหมือนกันก็โยงไปหากัน ต่อมา hello hello อยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้เด็กก็โยงมา คำที่สาม teacher teacher อยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็โยงมา ต่อไปคำว่า hi hi อยู่ตรงไหนคะตรงนี้ก็โยงไปนะคะ ต่อไปคำที่ห้า goodbye goodbye อยู่ตรงไหนลูกนะหาสิคะ ตรงนี้โอเคแล้วก็โยงนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพให้พี่เชอร์นะคะโอเคไหมโอเคค่ะ ผ่านได้เนาะนะคะ ใครไม่ทันให้หยุดดูก็ได้หยุดดูต่อไปข้อที่ไหนนี่หน้าที่ 44เป็นข้อ6ถึง10นะคะ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วลูกมีทั้งหมด10ข้อนะคะที่เชอร์สอนแป๊บเดียว ใครไม่เข้าใจก็หยุดแล้วก็ฟังนะคะ ข้อที่6ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องข้อที่6เขาบอกว่าถ้านักเรียนต้องการทักทายเพื่อน ควรพูดว่าอย่างไรสมมติเด็กๆมาโรงเรียน แล้วเจอเพื่อนอยากทักทายเพื่อนขึ้นมาพอดีเลยข้อ A บอกว่า Hi Tom เจอเพื่อนต้อง Hi Tom ข้อ B บอกว่า Bye Tom ข้อ C บอกว่า Goodbye Tom ข้อไหนคือการทักทายเพื่อนคะ เราไป goodbye เพื่อนได้ไหมไป bye เพื่อนได้ไหมคะ ยังไม่ยังจะเจอกันเลย ทักทายเพื่อนเจอกันก็ต้องลากันแล้วเหรอ ใช่ไหมลูก ข้อนี้ตอบข้อ A Hi Tom เป็นการทักทายเพื่อนนะคะ เวลาเจอกันต่อมาข้อที่ 7 ถ้านักเรียนต้องการทักทายคุณครู ควรพูดว่าอย่างไร Hi teacher ข้อ B Hello teacher ข้อ C Bye teacher ข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบ A Hi teacher เด็กๆก็ต้องอะไรคะ ทักทายกันกับเพื่อนนั่นแหละนะคะ ต่อไปข้อที่ 8ข้อที่ 8 นะคะ นักเรียนชื่อแจ็คและต้องการแนะนำตนเองควรพูดว่าอย่างไร แนะนำตัวเองนะ อยากให้ทุกคนรู้ชื่อเราอย่างเงี้ย เราต้องแนะนำตัวเองก่อนเมื่อเจอเพื่อนใหม่หรือเจอใครที่ถามชื่อเราต้องแนะนำว่ายังไงคะ Hi Jack อย่างนี้เหรอ ได้ไหมลูก ได้ไหม ข้อที่2ว่า hello Jack ข้อที่3 I am Jack ฉันชื่อแจ็ค โอเคไหมคะ ข้อนี้ตอบข้อ C โอเคไหมโอเคนะ ต่อไปข้อ 9 กับข้อ 10 ข้อ 9 นะคะ เมื่อพูด goodbye กับนักเรียน นักเรียนจะต้องตอบว่าอย่างไรคะ สมมุติว่า teacher แป้งสอนเด็กๆคาบสุดท้ายแล้ว เหมือนวันนี้แหละจะบอกว่า goodbye เด็กต้องตอบ teacher แป้งว่ายังไงคะ good เฉยๆได้ไหม หรือว่า good morning ได้ไหมคะ teacher แป้ง goodbye แล้วเด็กจะมา good morning ได้ไหม ไม่ได้ ต้องพูดเหมือนกันว่า goodbye โอเคไหมคะ ตอบข้อ A นะ ส่วนข้อ 10 โอ้ยข้อนี้ง่ายมาก ใครไม่ได้นี่ ขึ้นป.1 มาไม่ได้เลยนะคะนี่ อักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z เนี่ยลูก ตัวไหนคือตัวแรก ระหว่าง M A กับ W ใครรู้แล้วกากบาทเลยค่ะ เสร็จยัง โอเคนะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ teacher วันนี้นะคะหมดเวลาแล้ว ใครไม่เข้าใจโทรหา teacher นะลูก ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่ teacher ต้องสอนแบบนี้ ใครไม่เข้าใจโทรหา teacher เลยนะคะ อาจจะได้สอนไม่เต็มที่เหมือนกับที่นักเรียนนะคะ มาเรียนที่โรงเรียนนะลูกนะ ไม่เข้าใจให้โทรถาม teacher ได้ตลอดนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆวันนี้ teacher แป้งก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Goodbye.